ขอบคุณนะคะ
ความน่ารัก ความอ่อนหวาน ด้านหน้าเวทีนะครับของ คู่ฝัน คู่นี้นะครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
มีผัวดี เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง รักเดียวใจเดียวมาโดยตลอด ไม่เคยทำให้ผิดหวังหรือเสียน้ำตาแม้แต่สักครั้งเดียว
สวยจริง ยิ่งเจ้าเบิกบานตาหวานไม่เบา ยิ่งที่พี่เฝ้า ไฟฝัน น้อมนำจำนัน บำเลอรักเธอนิรันดร์ ไม่เปลี่ยนเวียนพัน เลื่อนลาง
เอียงอายผู้ชายมาอ้อนกลัวเหลวไหลกะลอน จากจรจืดจาง คงปล่อยไว้ทิ้งให้อ้างว้า
รักแท้แค่น้องนาง
ง
ไม่ห่างเสน่หา
เชื่อใจได้จริง หากมีใครทวงทิ้งยิ่งต้องนองน้ำตา
หมดหัวใจ ยกให้วิวจา เคยรุ่งดาราแห่งเมืองราชบุรี
ขอ กับแม่ยังมี หัวใจที่เจ็บ อย่าแกล้งให้หลงกล
ไม่ ทึกทักรักเธอท่วมท้นเคียงคู่อยู่สองคน ตราบจนสิ้นใจ
มาในท่วงทำนอง ให้เร็วขึ้น นะครับ ด้วยความน่ารักของ น้องภูมิแก้มน้องวิวสุทธิตานะครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
รักเดียวรักเดียวห้ามคนเกี่ยวกับหญิงไหน
รักจริงรักจริง ไม่ปลอกกลิ้งและลายใจ
ฝ่าฟันนั้นนั้น ล้วนเองได
เป็น้คู่จริงจริงใจ ไม่ทำลายหลอกลอน
อย่าสลัด ตัดร้อนให้ต้องนอนรอยรา
หยิบยื่นยืนยัน ให้คำมั่นและสัญญา
บุพเพแน่นะในสัจจะและวาจา
น้องนางคือน้องที่ต้องตรีตรา
สองบุพเพนำพาให้เรามาผูกพัน
ร่วมสร้างรังสรรค์เป็นคู่ขวัญ คู่ครอง
วันนี้จะลาเมียแต่ขึ้นเฝ้า องค์กษัตริย์สิงหนาถ
วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ทำหน้าที่ชายชาติทหาร ตกเย็นเมื่อไหร่ ทำกับข้าวเตรียมไว้และพี่จะกลับมาทานฝีมือของเจ้า
รีบกลับมานะจ๊ะ